ในอดีต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ให้บริการผ่าตัดข้อเข่าผู้ป่วย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปีละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ราย โดยเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมที่มีความปลอดภัยและได้มาตรฐาน ในห้องผ่าตัดรวม อย่างไรก็ดี ผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาก เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับการรักษาที่มีคุณภาพอย่างสะดวกสบายมากขึ้น โรงพยาบาลจึงมุ่งยกระดับการให้บริการ โดยให้ศูนย์ผ่าตัดเปลี่ยนข้อธรรมศาสตร์ เป็นศูนย์บริการเฉพาะทางด้านข้อเข่าข้อสะโพกโดยตรง อำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยได้รับบริการอย่างรวดเร็ว ครบวงจร ในรูปแบบ One Stop Service ดูแลผู้ป่วยตั้งแต่เข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอก จนถึงการผ่าตัดข้อเข่าข้อสะโพก การพักฟื้น การดูแล และการให้คำแนะนำผู้ป่วยหลังผ่าตัดอย่างเป็นระบบ โดยคัดสรรคณะแพทย์และคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่มีความชำนาญเฉพาะทางอย่างยิ่ง
ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าข้อสะโพกเทียมของเรา จะเป็นศูนย์ผ่าตัดที่จะทำให้ดีที่สุดในเอเชีย เราแน่ใจว่าเราจะเพิ่มการบริการจากการผ่าตัดในระดับปีละพันกว่ารายให้เป็นเกือบเกือบจะ สี่พัน รายได้ในเวลาอันรวดเร็ว เราแน่ใจว่าเราทำได้ดี เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายมุมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นผู้มีวิชาชีพระดับสูง ผ่านการฝึกอบรมและประกอบวิชาชีพทางด้านนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปี เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทำให้การผ่าตัดเปลี่ยนข้อหรือเปลี่ยนข้อสะโพกเป็นเรื่องที่ไม่มีความเจ็บปวดมากจนเกินไป
แนวทางการบริการแบบไร้รอยต่อของศูนย์ข้อเข่าข้อสะโพกนะครับ ก็คือการบริการทั้งหมดที่ทำในศูนย์ข้อเข่าข้อสะโพกนะครับ ก็จะเป็นแบบ one stop service ก็คือผู้ป่วยมาที่ศูนย์ข้อเข่าข้อสะโพก แล้วจะได้รับการบริการไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือด การถ่ายเอ็กซเรย์ การจ่ายยาที่จุดจุดเดียวนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยในศูนย์ข้อเข่าข้อสะโพกนี้จะมีทั้งการตรวจผู้ป่วยนอก การผ่าตัดผู้ป่วยนะครับ มีห้องผ่าตัดนะครับ แล้วก็มีหอผู้ป่วยที่เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยเปลี่ยนผิวข้อเข่าข้อสะโพก การทำอย่างนี้จะทำให้ผู้ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์และทีมงาน ไม่ว่าจะทางคุณหมอผ่าตัด คุณหมอดมยาและพยาบาล ผู้ให้บริการทุกคนนะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าข้อสะโพกนะครับ ในการดูแลผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม ซึ่ง จะทำให้คุณภาพการบริการดีขึ้น จริงๆศูนย์นี้ให้บริการ นอกจากจะครบวงจรแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ยังนำเอาเครื่องมือที่มีความทันสมัยนะครับ ซึ่งก็คือแขนกลช่วยผ่าตัด หรือที่มีชื่อว่ามาโก้นะครับ เป็น แขนกลที่จะช่วยให้คุณหมอเนี่ยสามารถวางข้อเข่าได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จากปกติเนี่ยการใช้ ประสบการณ์ของคุณหมอใช้มือและใช้ตาคุณหมอในการวางตำแหน่งข้อเข่าเนี่ยอาจจะมีโอกาสผิดพลาดไปได้ประมาณ สองถึงสาม องศา แต่เมื่อใช้แขนกลมาและใช้ภาพ ซี ที สแกนในการวางตำแหน่งข้อให้ถูกต้องเนี่ย โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเนี่ยจะลดลงเหลือเพียงไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศานะครับ และจากการที่แขนกลเนี่ยช่วยการควบคุมนะครับในการตัดกระดูกเนี่ยการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อและการฟื้นตัวของคนไข้ก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่เรื่องของแขนกลช่วยผ่าตัดนะครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ยังมุ่งเน้น อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการระงับความเจ็บปวดภายหลังการผ่าตัด ซึ่งเราได้รับการตีพิมพ์นะครับมีการทำวิจัยที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติเนี่ยอยู่หลายเรื่อง เราศึกษาการระงับปวดตั้งแต่ระยะ ก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดภายหลังการผ่าตัดนะครับ โดยผลงานการตีพิมพ์ล่าสุดของเราเนี่ยก็คือการระงับความเจ็บปวดเนี่ยภายหลังการผ่าตัดถึงหกสัปดาห์โดยใช้ยาแก้อักเสบกลุ่มสเตียรอยด์ในการฉีดเข้าไปในช่องเหนือไขสันหลังนะครับ
ปัจจุบัน ศูนย์ผ่าตัดเปลี่ยนข้อธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ พร้อมให้บริการผู้ป่วยได้ถึงปีละ ห้าพัน ราย ตามเป้าหมายของโรงพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยที่สนใจเข้ารับการผ่าตัด ได้รับการรักษาที่ได้มาตรฐาน สะดวกสบาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสมดังที่ตั้งใจ
ขอเชิญชวน ให้ทดลองมาสอบถามมาพูดคุยกับพวกเราถ้าท่านมีปัญหาเรื่องข้อเข่าข้อสะโพกผู้เชี่ยวชาญของเราจะดูแลท่านได้อย่างดีที่สุดแล้วเราจะทำให้ โรงพยาบาลของรัฐมีมาตรฐานเท่ากับหรือดีกว่าที่ท่านเคยพบในโรงพยาบาลเอกชนครับ